คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องของนายพีด้วยนะจ๊ะตอนนี้อยู่ในเกม Rooster Rumble หรือไก่แจ้คึกคะนองนั่นเองนะครับผมวันนี้พกมาที่200ถ้วนนะครับนะจะกดที่ไม้ละ20เลยครับเปิดเทอร์โบแล้วไป เอาดิโอ้โห เปิดมาดอกแรกก็เข้า scatter เลยครับสวยงามจัดนะ ได้มา3ตูนฟรี8ครั้งนะครับผมนะที่ไม้20และ8ครั้งลงมายังไง เปิดมาดอกแรกที่2ไหลต่อไปที่4และหมดได้มา6และ7ครั้ง เฮ้ย scatter จะเข้าซ้อนด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่มาครับนะไหลไปที่24ครับและลงมายังไง ยังไง และ โอ้โหไม่มาครับนะไหลต่อไปอีก32ครับและยังไงดอกนี้หมดหรือยัง โอ้โหไหลต่อไปอีก60และยังไงต่อ หมดหรือยังเนี่ย scatter ก็ขาดแค่ตัวเดียวเอง โอ้โหไม่มานะครับนะ โอ้ยเสียดายได้มา116และ6ครั้งไม่มา5ครั้ง มาที่12โอ้โหไม่ไหลและ4ครั้ง เปิดมา504ไหลต่อไปก็นะ128แล้วมาต่ออีกครับนะ1080และโอ้โหหมด มาแล้วรางวัล super mega 1712และ3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห super mega มาดอกเดียวแล้วหายไปเลย3ครั้งสุดท้ายไม่ออกเลยนะครับนะได้มา1,846รับรางวัล และขยับเพิ่มครับนะไปไม้120เลยแล้วลงมาเปิดมาที่180โอ้โหไหลต่อไปครับ48และ หมดแล้วได้มา228พร้อมกับ scatter 3ตัวอีกแล้วครับผมโอ้โหวันนี้สวยงามจัดๆนะขยับไม้เพิ่มปุ๊บ scatter มาปั๊บเลยและไปครับ3ตัวฟรี8ครั้งที่ไม้120 8ครั้งลงมายังไง ยังไงดอกแรก และแถวที่5แถวที่5โอ้โหแถวสุดท้ายแล้วมาไหม มาไหมและไม่มาโอ้โหหลอกอีกแล้วและ7ครั้งเปิดมายังไงล่ะ912โอ้โหไหลต่อไปออกนะ1,920แล้วหมดนะครับ ได้มา2,832รางวัลก็โตและ6ครั้ง เปิดมาที่72ไหลต่อไปที่48และหมดได้มา120และ5ครั้ง4ครั้ง เอาอีกแล้ว scatter จะเข้าซ้อนไม้ดอกนี้และแถวสุดท้าย โอ้โหไม่มาอีกแล้วครับนะและเปิดมาที่60ครับดอกนี้ scatter จะยอมลงมาไหม ฮึบเรียบร้อยโอ้โหสวยงามดอกนี้ได้มา60พร้อมกับหมุนฟรีเพิ่มอีก8ครั้งนะครับนะเข้าซ้อนไปอีก1ทีและ11ครั้งไม่มา10ครั้งยังไง เปิดมาที่ 1,152 และไม่ไหลไม่เป็นไรครับนะได้มา 1,152 และ9ครั้งเปิดมายังไงล่ะ2016โอ้โหไหลต่อไปที่ 2,880 แล้วมาต่อครับ648และไหลต่อไป960ไหลอีกทีหนึ่ง 1,056 โอ้โห รู้เรื่องกาเบือกแตกดอกเดียวครับนะ 7,560 ราว super mega และเหลืออีก8ครั้ง7ครั้ง6ครั้ง และ5ครั้ง และ4ครั้ง เปิดมา288ไม่ไหลและ3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห ไม่มาเลย scatter รอบนี้ก็สวยงามจะจัดไปอีกหนึ่งทีนะครับนะโอ้โหแตกมา100เท่าจากทุนเลยนะครับนะกดไม้120ได้มา 12,000 ครับ โอ้โหสวยงามนะ และขยับเพิ่มไปที่ไม้200ดูสัก10ทีแล้วกันนะหมุน auto ไปเลยครับ10ครั้งไป ไม้200เปิดมาดอกแรกที่10ไม่ไหลแล้วไปต่อไปอีกลงมายังไงและเปิดมา60โอ้โหไม่ไหลอีก โอ้โห ไม้210ครั้งเสียไป 2,000 ไม่ได้อะไรเลยเอาเปิดมา500อุ้ยนิ้วลั่นและ scatter มาไหม ฮึบ โอ้โหไม่มาครับไหลต่อไปที่120และยังไง ยังไงดอกนี้ และ ฮึบ โอ้โหเรียบร้อย กดเล่นๆดันเข้าเฉยนะครับนะนิ้วลั่นครับตะกี้โอ้โหได้มา3โดนฟรี8ครั้งไม้200เริ่มไปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะอย่างนี้แถมไปแล้วกันและเปิดมาดอกแรก ลงมายังไง เปิดมาที่720ไหลต่อไปครับนะ640และหมดครับ ได้มาทั้งหมดดอกแรก 1,360 และ7ครั้งเปิดมาที่720ไหลต่อไปครับนะ640แล้วหมด ได้มาอีก 1,360 และ6ครั้งเปิดมาที่ 2,400ไหลต่อไป 1,440 แล้วมาต่ออีกครับนะ 1,680 และไหลต่อไปอีก640โอ้โห โอ้โห 6,160 เราก็โตและ5ครั้ง4ครั้ง เปิดมา 11,340 ไหลต่อไปที่ 3,200 นะครับนะโอ้โหดอกนี้ ตึงๆไปอีก1ดอกครับ 14,540 ราวมา super mega และ3ครั้งสุดท้าย2ครั้งสุดท้าย และเปิดมาดอกนี้โอ้โห 12,100 ไหลต่อไปที่ 7,920 แล้วมาต่อครับนะโอ้โห 17,940 แล้วไหลต่อไปอีกทีนึง 16,440 แล้วมาต่ออีกทีนึง 3,900 โอ้โห โอ้โหดอกเดียวเกินครึ่งแสนไปแล้ว 52,500 รางวัล super mega ครับและครั้งสุดท้าย ไม่มา โอ้โห เหตุเกิดจากความฟุกนะโอ้โห ได้เฉย 75,920 ครับรับรางวัลละพอเลยโอ้โหจากทุนเติมแรกนะ200ครับไม่น่าเชื่อนะได้มาเกือบแสนเลยทีเดียวครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้นายพีด้วยนะครับผมนะและอย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองหมายเลข2และหมายเลข3กันด้วยทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับ ใครที่อยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า